วันนี้คุณมีความสุขดีไหมครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะครับ ตอนนี้อยู่กับผมโอดินพอดแคสต์กับเรื่องราวชีวิตดีๆมาเล่าสู่กันฟัง วันนี้ผมขอยกประเด็นความสุขมาพิจารณากันนะครับ ผมเชื่อว่าทุกคนล้วนต้องการความสุขด้วยกันทั้งนั้น แต่ว่า ซองชาร์ตกุโซเป็นนักปรัชญาฝรั่งเศสยุค Enlightenment หรือยุคเรืองปัญญา เขาบอกว่าทุกคนอยากมีความสุข แต่การจะเป็นอย่างนั้นได้แรกสุด เราต้องเข้าใจก่อนว่าความสุขคืออะไร และนี่แหละครับคือหัวข้อที่เราจะมาชวนคุยกันวันนี้ว่าความสุขคืออะไรกันแน่ และสำหรับเพื่อนๆนะครับความสุขคืออะไร ลองหลับตาแล้วคิดคำตอบของตัวเองดูนะครับ สิ่งนี้มันน่าสนใจและสำคัญมากๆ เขาบอกว่าชีวิตของคนเรามันมีแรงผลักอยู่สองอย่าง อย่างแรกก็คือถ้าสิ่งใดที่มีความสุขมันก็จะดึงดูดเราให้วิ่งเข้าหามัน และอีกสิ่งหนึ่ง ที่เราจะวิ่งหนีมันตลอดเวลานั่นก็คือความทุกข์ และสิ่งที่มันเป็นอันตรายกับชีวิตของเรา พูดง่ายๆก็คือชีวิตวิ่ง เข้าหาความสุขและวิ่งหนีความทุกข์นั่นเองแต่ถ้าเราไม่ถามตัวเองก่อนเลยว่าความสุขคืออะไร เราอาจจะใช้เวลาทั้งชีวิตวิ่งไล่ตามสิ่งที่เราไม่ต้องการเลยก็ได้นะครับ สิ่งนี้ทำให้ผมนึกถึงคำพูดของเฮนรี่เดวิดโทโรเขาเคยบอกว่าโศกนาฏกรรมที่สุดของชีวิตของคนเราก็คือการใช้เวลาทั้งชีวิตตกปลา เพียงเพื่อจะพบว่ามันไม่ใช่ปลาที่เราต้องการเพราะฉะนั้นถ้าเรามาชวนคุยกันเรื่องความสุขอย่างแรกเลยที่เราจะต้องคุยก็คือไอ้ปลาตัวนั้นเนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่ และจริงๆแล้วเราใช้เวลาตั้งมากมายในชีวิตมาถึงอายุขนาดเนี้ย เรากำลังตกปลาตัวไหนอยู่ แม้แต่ตัวเราเองก็มีความสุขต่างๆกันไปนะครับตามช่วงวัย เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบอกว่าปลาตัวนั้นหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย อืมผมว่ามันก็พูดยากเหมือนกันนะครับ ลองนึกถึงตัวเองดูนะครับยกตัวอย่างผมเนี่ย ผมจะจำได้ช่วงช่วงที่ผมเป็นเด็ก ความสุขของผมมันเรียบง่ายครับผมคิดว่าน่าจะเป็นทุกคนด้วยก็คือ ได้ขนมอร่อยๆได้ของเล่น แค่เนี้ยก็มีความสุขแล้ว แต่พอโตขึ้นมาเป็นวัยรุ่น ก็จะเพิ่มระดับขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง เริ่มมีสังคม ออกไปเล่นกับเพื่อนๆเตะบอล พบปะพูดคุยอะไรประมาณเนี้ย นั่นคือช่วงเวลาที่เรามีความสุข มาถึงช่วงโตเป็นหนุ่มเป็นสาวความสุขก็จะประมาณว่า เอ่ออยากจะจีบใครสักคนได้มีคนรักแบบวัยรุ่นหนุ่มสาวอย่างเนี้ย เอ่อคือณช่วงเวลานั้นนี่แหละคือความสุข พอเรียนก็อยากสอบเข้าที่นู่นที่นี่ได้อยาก จบออกมาก็อยากทำงานดีๆตำแหน่งดีเงินเดือนดี เมื่อเข้าวัยเกษียณนะครับ ก็อยากมีสุขภาพที่ดี เดินเหินสะดวกครับ ถ้าเราสังเกตดูนะครับว่าตัวความสุขมันก็เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ หน้าตามันก็เปลี่ยนไปเรื่อยๆ แต่มันมีสิ่งหนึ่งครับที่เหมือนเหมือนคล้ายๆกันก็คือ เรามักจะมีเป้าหมายอะไรบางอย่างอยู่ตลอดเวลา และถ้าเกิดว่าเราทำได้เนี่ย เราก็จะเชื่อว่าถึงจุดนั้นเราจะมีความสุข มีบางคนนะครับ เขานิยามความสุขเอาไว้ คือเขาเป็นนักสังคมวิทยา เขาบอกว่าความสุขดูได้จากการที่คนคนนั้นชอบชีวิตของตัวเองที่ดำเนินอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมว่ามันก็ตอบยากอยู่เหมือนกันครับ เพราะว่าเวลาที่เราบอกว่าเราโอเคกับชีวิตตอนนี้มากเลยเนี่ย แต่ปรากฏว่าตอนเย็นคนใกล้ตัวเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นมา นั่นก็เท่ากับว่าตัวความสุขมันได้พังทลายลงไปแล้ว หรือว่าเราอาจจะมีความสุขกับชีวิตอยู่ แต่พรุ่งนี้เราดันไปตรวจเจอว่าตัวเองเป็นมะเร็ง กลายเป็นว่าความสุขก็พังทลายไปอีกเช่นกัน เพราะฉะนั้นมันจึงดูเหมือนว่าความสุขนี่มันยากมากเลยนะครับ แล้วก็มันเป็นอะไรที่ไม่ยั่งยืนเลย แต่คำถามก็คือมันมีด้วยเหรอไอ้ไอ้ความสุขที่ยั่งยืนเนี่ย พอพูดแบบนี้เลยมีคนทักขึ้นมาครับว่า หรือว่าเราจะต้องแยกให้ออกระหว่างความสุขที่เกิดขึ้นและลงอย่างรวดเร็ว หรือที่บางคนเรียกว่าความสนุกหรือความพึงพอใจ ความเพลิดเพลินใจ กับความสุขอีกประเภทหนึ่งก็คือความสุขที่อยู่กับเราไปนานๆนะครับ ความรู้สึกที่ว่ามันอุ่นๆอยู่ในใจ รู้สึกว่าเออชีวิตเราประมาณนี้ รู้สึกโอเคกับชีวิตแล้ว ซึ่งความสุขแบบหลังเนี่ย มันจะเป็นความสุขที่ไม่ได้จางหายไปอย่างรวดเร็ว ทีนี้เราจะแยกออกได้ยังไงครับ ระหว่างความสุขกับความสนุกหรือไอ้ความเพลิดเพลินใจเนี่ย ซึ่งความเพลิดเพลินใจผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ทุกๆคนน่าจะเคยประสบประสบมีประสบการณ์นะครับ เช่น เราได้ทานอะไรอร่อยๆ เราได้ท่องเที่ยวไปในที่ต่างๆ ได้ไปดูหนังสนุกๆอะไรประมาณเนี้ย เราก็จะคงจะรู้สึกเพลิดเพลิน แต่ทันทีที่เหตุการณ์นั้นจบลง มันก็จะกลับมาเป็นภาวะปกติ หรือบางทีอาจจะรู้สึกได้ถึงความทุกข์ด้วยซ้ำไป ซึ่งคนส่วนใหญ่รวมถึงผมด้วยนะครับ ก็มักจะมี ก็มักใช้ชีวิตวิ่งไล่ตามสิ่งเหล่านี้บ่อยๆ ซึ่งมองดูเหมือนกับแก้วน้ำที่รั่ว เราก็พยายามเติมน้ำใหม่ลงไปในนั้นตลอดเวลา เราก็เลยวิ่งไล่ตามหาสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกเพลิดเพลินครั้งใหม่ ครั้งแล้วครั้งเล่า เรามีความสุขในชีวิต แต่ชีวิตกลับไม่มีความสุข คือคืออย่างนี้ครับ คือมีความสุขมากมายเรียงรายในชีวิตเรา แต่หลายครั้งเลยที่เรารู้สึกขึ้นมาว่า พอถึงเวลาเงียบๆ มันก็จะมีความคิดผุดขึ้นมาว่า เออทำไมชีวิตไม่ค่อยโอเคเลย เราไม่พอใจกับสิ่งที่เป็นอยู่เลย แล้วก็ อืม หาหนังใหม่ดูดีกว่า หรืออะไร หรือแบบมีใครมาเล่นคอนเสิร์ตอีกไหมคิดประมาณนี้ หรืออาจจะชวนเพื่อนออกไปตั้งแคมป์ในป่ากันดีกว่า ก็คือเราก็จะหาความสุข ความสนุก ความเพลิดเพลิน แบบเนี้ย ซ้ำแล้วซ้ำเล่าเหมือนวังบนนะครับ ตกลงแล้วเราใช้ชีวิตเพื่อความสุขหรือความสนุกกันแน่ ผมสงสัยผมจึง search ดูนะครับ ว่าจริงๆแล้วเขาแยกสองสิ่งนี้ออกจากกันได้ไง ก็คือระหว่างความสนุกกับความสุข ผมก็ค้นหาไปแล้วอ่านไปเรื่อยๆ บังเอิญไปเจอกับคุณโมฮัมหมัด โกเดก คือเขาเป็นผู้บริหารของ Google นะครับ เขาเป็นคนเขียนหนังสือ Solve for Happy เขาบอกว่าความสุขคือการมองที่น้ำที่เราถืออยู่ในมือ แล้วก็เห็นความจริงของมันทั้งหมดเลย คือเห็นว่ามันมีน้ำอยู่ครึ่งแก้ว แล้วก็ดีใจที่ยังมีน้ำอยู่ แล้วก็เห็นอีกด้วยว่ามันก็มีอีกครึ่งแก้วที่มันยังว่างเปล่า แต่คนคนนั้นจะถามว่า ฉันทำอะไรกับมันได้บ้าง แล้วถ้าทำไม่ได้จะยอมรับได้ไหม เพราะฉะนั้นความสุขที่แท้จริงสำหรับคุณโกเดกเขาเขาบอกอย่างนี้ครับ คือ มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับความมากหรือน้อยของสิ่งที่เราได้รับมา แต่มันขึ้นอยู่กับว่าเราคิดยังไงกับสิ่งที่ชีวิตเนี่ย มอบให้กับเรามา ความสุขจึงเป็นผลลัพธ์ของสมการนี้ครับ คือ ความรู้สึกของเราจากสิ่งที่เรารับ ก็คือสิ่งที่ชีวิตมอบให้กับเรามา ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตามครับ แล้วเอามาลบด้วยความคาดหวังของเรา ว่าชีวิตเราควรจะเป็นยังไง งงไหมครับ <laughs> เดี๋ยวผมจะพูดอีกทีหนึ่ง ความรู้สึกของเราเองครับ จากสิ่งที่เรารับ ก็คือสิ่งที่ชีวิตมอบให้กับเรามา ไม่ว่าเหตุการณ์ใดๆก็ตาม และเอามาลบด้วยความคาดหวังของเรา ว่าชีวิตเราควรจะเป็นยังไง ซึ่งถ้าเราตั้งความคาดหวังไว้สูง ชีวิตมอบสิ่งบางสิ่งบางอย่างที่เราคาดหวังน้อยกว่าที่เราคิดไว้ แน่นอนครับ คือเราจะต้องรู้สึกไม่เป็นสุขเลย ทีนี้เรามองเปลี่ยน เราลองเปลี่ยนมุมมองใหม่ครับ เปลี่ยนตัวเองให้มองความคาดหวังไว้ต่ำ เราอาจจะรู้สึกว่าเป็นสุขได้ง่ายกว่านะครับ เพราะฉะนั้นวิธีคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ชีวิตมอบให้มา มันจึงสำคัญ ว่าใครจะตั้งเพดานของความสุขของตัวเองไว้ตรงไหน และใครมีความสามารถในการลดเพดาน ที่ตั้งไว้อะได้มากน้อยแค่ไหน คุณโกเดกยังได้บอกอีกนะครับว่าความสุขเนี่ยมันคือความรู้สึกสงบและพอใจว่าฉันโอเคกับชีวิตฉันแล้ว ซึ่งน้อยคนนักครับที่จะรู้สึกพอใจเช่นนั้น ซึ่งถ้าเราไม่พอใจนะครับ เราก็จะวิ่งออกไปแสวงหาความสนุกแทน นี่จึงเป็นเหตุผลว่า เราไปปาร์ตี้ช้อปปิ้งกินของอร่อย ซึ่งสำหรับผม ผมก็คิดว่าเรื่องนี้มันก็เป็นเรื่องธรรมดาครับ เป็นเรื่องปกติของของชีวิตมนุษย์เราเนาะ คือเราจำเป็นจะต้องมีสิ่งเหล่านี้อยู่ ถ้าไม่งั้นมันก็น่าจะแห้งแล้งน่าดูครับ แต่สิ่งที่น่าคิดก็คือว่า ถ้าเราวิ่งจนกระทั่งเสพติดหรือว่าเราวิ่งไขว่คว้าสิ่งเหล่านี้เนี่ย จนมันเหมือนกับมันไม่มีอะไรยึดเหนี่ยว หรือว่าไม่มีที่สิ้นสุดเลย พอถึงวันหนึ่งที่เราไม่ได้เสพหรือไม่ได้สัมผัสสิ่งเหล่านี้ เราอาจจะรู้สึกว่าชีวิตมันมันมันว่างเปล่า นั่นเป็นสัญญาณที่น่ากังวลครับ เป็นสิ่งที่น่ากลัว เพราะว่าเราอาจจะให้เวลาและความสำคัญกับความสนุกมากกว่าความสุขที่แท้จริง
Fingers trace you every trying.
วิธีคิดหรือทัศนคติสำคัญมากครับ กับเรื่องต่างๆของชีวิต ว่าเรามองโลกยังไง เราจะมีความสุขหรือเปล่า มันก็ขึ้นอยู่กับวิธีคิดนี่แหละครับ มันมีเรื่องเล็กๆเรื่องหนึ่ง ผมเคยอ่านเจอมานานแล้วครับ มันเป็นหนังสือของมาริเออร์ ริก้า เขาเป็นชาวฝรั่งเศสครับ แล้วก็ไปบวชเป็นชาวพุทธสายทิเบต เขาเขียนเรื่องนี้ขึ้นมาครับ ครั้งหนึ่งเขาบอกนะครับ ครั้งหนึ่งช่วงที่เขาอยู่ที่เนปาลครับ ตอนนั้นเป็นช่วงมรสุมมีฝนตกหนักมาก มันจึงเกิดดินโคลนที่เฉอะแฉะเต็มไปหมด บนพื้นก็มีโคลนเจิ่งนองครับ คือแฉะครับ ทำให้พวกเขาครับกลุ่มพระที่บวชจะต้องนำอิฐมาวางเรียงกัน เพื่อทำเป็นทางเดินครับ เวลาเราเดินก็จะได้เดินสะดวกอะเนาะ เท้าไม่เปียก พอทำทางเสร็จก็มีพระรูปหนึ่ง เขาก็เห็นก้อนอิฐที่วางอยู่บนโคลน เขามองด้วยความขยะแขยงครับ เขาจึงค่อยๆเดินทีละก้าวทีละก้าว ระหว่างที่เขาเดินก็บ่นไปตลอดทางครับ ว่าถ้าฉันตกลงไปในโคลนโสโครกพวกนี้มันจะเป็นยังไงเนี่ย บ้านเมืองนี้ทำไมมันสกปรกอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้ครับ แล้วไม่นานครับก็มีพระอีกรูปหนึ่งที่เดินตามหลังมา เขาเดินเขาเดินมาแล้วก็กระโดดไปบนอิฐที่วางอยู่เหนือโคลนนั้นนะครับ อยู่บนโคลนนั้นเขาได้ร้องเพลงขณะที่กระโดดไปด้วย ซึ่งดูอารมณ์ดีมากๆ พอมาถึงพื้นดินที่แห้งครับ เขาก็ตะโกนออกมาแววตาเป็นประกาย เขาพูดขึ้นว่า เออ ฤดูมรสุมเนี่ยมันช่างวิเศษมากเลย มันทำให้เนปาลไม่มีฝุ่นเลย ครับ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็อยู่ในโลกเดียวกัน แต่ก็มองเห็นโลกที่ต่างกันเลยนะครับ ก็พูดมาค่อนข้างจะยาวแล้ว เดี๋ยวผมขอส่งท้ายด้วยเรื่องของ ติช นัทฮันครับ ท่านพูดถึงความสุขในความธรรมดาไว้อย่างน่าคิดมากนะครับ คือท่านบอกว่าที่เราตามหาความสนุกหรือความเพลิดเพลินใจเนี่ย ก็เพราะว่าเราเบื่อหน่ายและทนไม่ได้กับความธรรมดา พูดง่ายๆคือเราไม่อยากเป็นคนธรรมดาครับ ไม่อยาก คือเราอยากเป็นคนพิเศษ เช่น อยากจะเป็นคนมีชื่อเสียง ไม่อยากมีชีวิตธรรมดา อยากมีชีวิตที่ท้าทายหวือหวา มีผู้คนรู้จักชื่นชม ไม่อยากอยู่ที่ธรรมดา ไม่อยากใช้ข้าวของธรรมดา หลวงปู่นัทฮันท่านบอกว่าชีวิตส่วนใหญ่ของคนเราเนี่ย ล้วนแล้วแต่เต็มไปด้วยความธรรมดาครับ เราตื่นมาบนเตียงเดิม อาบน้ำห้องน้ำเดิม กินข้าวเหมือนเดิม ทำงานที่เดิม ทำเสร็จก็กลับบ้าน อาจจะมีรถติดบ้างครับ เจอเพื่อนกลุ่มเดิมๆ ได้เจอพ่อแม่พี่น้องในบ้าน เหมือนเดิมครับ นั่นเท่ากับว่าชีวิตมันมีความเป็นธรรมดาเป็นส่วนใหญ่ แต่เรากลับไม่พอใจในความธรรมดาเหล่านี้ครับ จนกระทั่งมารู้ก็ต่อเมื่อเราได้สูญเสียความธรรมดาเหล่านี้ไป ในวันใดวันหนึ่ง เช่น ถ้าพ่อแม่ที่เราเจอทุกวันเนี่ยเกิดเป็นโรคขึ้นมา หรือลูกเกิดมีปัญหาชีวิต ไปติดยา ตัวเราเกิดขาหัก หรือถูกตัดขา หรือจะทำงานอยู่ที่เดิม หรือ หรืองานที่ทำอยู่ที่เราเคยรู้สึกเบื่อเบื่อ แล้วบังเอิญถูกไล่ออกหรือเลิกจ้างขึ้นมา ถึงตอนนั้นครับ เราจะหวนคิดถึงความธรรมดาขึ้นมา ที่เราเคยรู้สึกว่ามันน่าเบื่อมากๆ เราก็จะรู้สึกคิดถึงมันขึ้นมาทันที หลวงปู่นัทฮันครับ จึงแนะนำว่าให้ฝึกตัวเองให้รู้จักชื่นชมความธรรมดาที่เรามีอยู่ และใช้ชีวิตประหนึ่งว่าสิ่งนี้คือความมหัศจรรย์ที่จักรวาลมอบให้ เพราะแท้ที่จริงแล้วสิ่งธรรมดาก็คือสิ่งที่พิเศษที่สุด ท่านยังเสริมอีกนะครับว่าปาฏิหาริย์ไม่ใช่การเดินบนน้ำหรือว่าบินอยู่บนอากาศ แต่ปาฏิหาริย์คือการเดินอยู่บนพื้นดิน และมีความสุขในทุกย่างก้าว โอเคนะครับ ขอบคุณเพื่อนๆนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังกัน ก็กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมหน่อยนะครับ และผมจะนำเรื่องราวดีๆมาเล่าสู่กันฟังอีก สำหรับวันนี้ผมขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ